บอย ออโต้กรุ๊ป
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับนัดอีกแล้วนะคะ ที่บอยออโต้กรุ๊ปสาขาใหม่รามคำแหงนี่ค่ะ วันนี้นัดอยู่กับเจ้าตัวนี้เลย Nissan Navara เอ็น พี สามร้อย Double Cab Caliber สองจุดห้า E Black Edition True ปี สองพันสิบเก้า หรือรหัสรถ บี หนึ่งหนึ่งสองเก้า นั่นเองค่ะ และตัวนี้นะคะเรียกได้ว่าไม่เหมือนกับตัวไหนๆของ Nissan เลย เพราะว่าเขาแต่งสติกเกอร์มาอย่างดุดัน และฟังก์ชันของเขานะคะ ไม่แพ้กับแบรนด์อื่นแน่นอนค่ะ ค่ะ และราคาเปิดตัวป้ายแดงของเขานะคะ อยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาท แต่ที่บอยออโต้กรุ๊ปของเรานะคะ ขายเพียง ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ และผ่อนน้อยมากๆนะคะ เพียง เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ ราคาผ่อนที่ว่าน้อยนะคะ ยังไม่เท่าการใช้งานค่ะ เลขไมล์ของเขานะคะ เพียง สองหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นค่ะ เหมือนได้ของใหม่กันเลยค่ะ และโปรโมชั่นของเรานะคะ ออกรถเพียง ห้า บาทค่ะ ลูกค้าได้ของแถมมูลค่ามากกว่า สามหมื่น บาทกันเลยทีเดียวค่ะ และลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ดูคลิปนี้ของนัทนะคะ รับไปเลยค่ะ ขัดสีเคลือบแก้วก่อนส่งมอบรถ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกใหม่ให้ใช้งานกันได้ยาวๆ และลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะคะ นัทมีรับประกันเครื่องเกียร์นานสูงสุดนะคะ สองปี สองหมื่น โลค่ะลูกค้า และที่สำคัญเลยบัตร W Smart บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นาน หนึ่ง ปีครอบคลุมทั่วประเทศเลยค่ะลูกค้า และฉลองเปิดสาขาใหม่รามคำแหงนี้นะคะ ลูกค้า ลูกค้าท่านใดที่จองภายในเดือนสิงหาคมนี้ เรามอบให้เลยค่ะ น้ำมันเต็มถังกลับบ้านไปเลยค่ะลูกค้า และเรานะคะ ยังมีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านลูกค้าทั่วประเทศไทยเลยค่ะ และดอกเบี้ยพิเศษเอาใจลูกค้าท้าลมฝนนะคะ เริ่มต้นที่ สองจุดห้าเก้า นาน สี่สิบแปด งวด หรือ สองจุดเก้าเก้า นาน แปดสิบสี่ งวด ตลอดอายุสัญญาการเช่าซื้อเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ราคาจุกโปรโมชั่นปังขนาดนี้แล้ว เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าตัว Black Edition True ตัวนี้นะคะ แตกต่างจากรุ่นธรรมดากันยังไง ค่ะ แล้วเรามาดูของด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ จะเห็นได้ว่าแตกต่างจากรุ่นธรรมดาอย่างแน่นอน เพราะตรงนี้ค่ะ เขาแต่งสติกเกอร์มาให้อย่างดุดันเลย ทั้งด้านหน้าสติกเกอร์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ด้านบนหลังคานั่นเอง แล้วที่แตกต่างสุดๆเลยค่ะ คือกันชนนะคะ ด้านล่างของเขาจะมีสติกเกอร์สีส้มนะคะ คาดมาตรงนี้เลย แล้วข้างหน้าของเขานะคะ กระจังหน้าตรงนี้นะ จะเป็นสีดำเงาตัดกับสีดำด้าน เท่สุดๆไปเลยค่ะลูกค้าสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันต่อเลยค่ะลูกค้าสำหรับด้านข้างของเขานะคะ จะเห็นได้ว่ามีคิ้วซุ้มล้อแต่งมาให้หล่อๆแบบนี้กันเรียบร้อยค่ะลูกค้า และล้อของเขานะคะ จะเป็นล้ออลลอยขนาด สิบแปด ค่ะลูกค้า และยางนะคะ ปีใหม่มากๆ ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ แล้วเห็นกระจกเขาไหมเอ่ยนี่ เขาจะตัดสีส้มมาเลย และมีไฟเลี้ยวในตัวนะคะ จะมีแค่รุ่น Black Edition นะคะและลายของเขาจะเห็นได้ว่าดุดันสุดๆค่ะ ตรงนี้จะเป็นลายกราฟฟิตี้นะคะ รอบคันเลย มาพร้อมกับ สองจุดห้า Black Edition อย่างนี้เลยค่ะลูกค้า พร้อมกับบันไดข้างที่ตกแต่งสติกเกอร์สีส้มมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ แล้วเรามาดูในส่วนของด้านหลังกันต่อเลยค่ะ ตรงนี้จะเห็นได้ว่าเขามีกันชนท้ายมาให้เรียบร้อยที่เป็นสีดำแบบนี้เลย เท่ๆเลยค่ะลูกค้า แล้วเขาเป็นกระบะนะคะ แทบจะเป็นรุ่นแรก ๆ เลยที่มีสปอยเลอร์หลังแบบนี้ ตรงนี้นะคะเขามีกล้องมองถอยขณะจอดนะคะ ให้กับเราเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็เรามาดูในส่วนของแม็กไลเนอร์กันเลย นี่ใช้งานน้อยมากๆ และขนของน้อยมากๆ คือยังใหม่กริบกริบอยู่เลยค่ะลูกค้า แล้วก็ด้านล่างนะคะ ตรงนี้จะไม่มีสนิมเลยนะ จะสวยๆ คมๆ แบบนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ ลูกค้า โอเค เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อเลยดีกว่าค่ะว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง ค่ะ และสำหรับภายในของเขานะคะ พวงมาลัยของเขานะคะ ให้มาเป็น multifunction นะคะ พร้อมระบบ Cruise Control เลยค่ะ และอย่างที่แจ้งตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะคะ การใช้งานของเขาน้อยมากๆ เลขไมล์เพียง สองหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นเองค่ะลูกค้า และสำหรับแดชบอร์ดของเขานะคะ นี่เลยมีที่เก็บของตรงนี้ให้เราเรียบร้อยแล้ว ใครที่อยากตั้งหรือวางตุ๊กตุนตุ๊กตาน่ารักน่ารักก็วางได้เลยนะคะ แล้วก็หน้าจอของเขานะคะจะให้มาเป็นหน้าจอ ห้า นิ้วค่ะลูกค้า และที่ไฮไลท์สำคัญของตัว Black Edition ทู เลยนะคะ จะเป็นเบาะหนังค่ะลูกค้า เดินด้ายตะเข็บด้วยสีส้มเลยค่ะ และนั้นนะคะได้มาอยู่ในที่นั่งผู้โดยสารตอนหลังเรียบร้อยแล้วค่ะ คือเหมือนกับนั่งรถเก๋งมากๆเลย ไม่คิดว่าเหมือนนั่งรถกระบะเลยแล้วที่สำคัญนะคะ ที่นั่งผู้โดยสารตอนหลังนะเขามีแอร์มาให้เราเรียบร้อยแล้ว แล้วเราสามารถปรับทิศทางเองได้ด้วย ถือว่าสะดวกสบายมากกว่ารุ่นธรรมดาแน่นอนค่ะ และเขานะคะมีที่เก็บแก้วมาให้เราด้วยค่ะ ลูกค้าไม่ต้องมาถือกันให้เมื่อยเลยอ่ามีที่เก็บแก้วสำหรับที่นั่งด้านหลังให้กับผู้โดยสารเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ แล้วมาดูส่วนของหน้าห้องเครื่องกันนะคะ ลูกค้าจะเห็นได้เลยว่าเรานะคะไม่มีการขันน็อตใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ ยังเป็นเดิมๆอยู่ รอยแต้มสีจากโรงงานก็ยังอยู่ค่ะ และเม็ดอาร์คนะคะ ก็ยังเรียงสวยเหมือนเดิมค่ะลูกค้า และที่สำคัญนะคะ สติกเกอร์มอกของเรานะคะ ก็ยังอยู่ครบเลยค่ะ นี่เป็นไง ที่บอยออโต้กรุ๊ปของเรานะคะ มั่นใจได้เลยกับรถที่นี่ เรามีบริการตรวจให้กับคุณลูกค้านะคะ มากกว่า สามร้อยสี่สิบสี่ จุดจากบริษัทชั้นนำจากญี่ปุ่นนะคะ ตรวจโครงสร้างและตัวถังรถยนต์นั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการรีวิวเจ้า Nissan Navara Black Edition ทู ปี สองพันสิบเก้า คันนี้ หากคุณลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจทดลองขับขี่สามารถมาได้ที่บอยออโต้กรุ๊ปสาขารามคำแหง หรือตั้งอยู่ที่ซอยรามคำแหง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดทับสอง หากคุณลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทรมาได้ที่ ศูนย์ หก สาม สี่ เจ็ด สี่ สอง สอง แปด แปด หรือ แอดไลน์ แอท บี โอ วาย ดอท เอ็ม บี ค่ะ และก่อนจะจากไปนะคะ นัดขอย้ำออกรถกับบอยออโต้กรุ๊ปนะคะ เพียง ห้า บาทได้ของแถมมูลค่ามากกว่า สามหมื่น บาทกันเลยค่ะ และเรายังมีโปรโมชั่นพิเศษให้กับคุณลูกค้าเพิ่มเติมอีกหนึ่งอย่างก็คือ ลูกค้าท่านใดที่จองรถภายในเดือนสิงหาคมนี้ รับน้ำมันเต็มถังกลับบ้านไปเลยค่ะลูกค้า และเรานะคะยังมีบริการจัดส่งรถให้กับลูกค้าถึงหน้าบ้านฟรีทั่วประเทศไทยด้วยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ นัดฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้นะคะ ครั้งหน้านัดจะพาไปรีวิวรถคันไหนฝากติดตาม และสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ